อลังการไหวเจนนี่รัชนกโพสต์สตอรี่อัปเดตบ้านหรูราคา สามสิบ ล้าน เจ้าตัวเผยใกล้เสร็จแล้วบอกเลยหรูหราไม่จกตา เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านสำหรับเจนนี่รัชนกเกตสุวรรณหรือ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่นอกผลงานเพลงและบทบาทของการเป็นเจ้าค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ที่เจ้าตัวได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจจนเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ ส่วนบทบาทของคุณแม่ก็ทำได้ดีอย่างไม่มีที่ติ เพราะหลังจากได้ติดสินใจเข้าประตูวิวาห์กับสามีสุดหล่อ ยิวฉัตรมงคลก็ได้มีสร้อยคล้องใจเป็นลูกสาว น้องยูจินเจ้าตัวให้ความสำคัญกับลูกสาวเป็นอันดับแรก จึงตัดสินใจซื้อบ้านหลังโตราคาหลายสิบล้านเพื่อลูกสาวคนสวย เจนนี่ตัดสินใจซื้อบ้านหลังใหม่ ก่อนหน้านี้เจนนี่ได้ซื้อบ้านที่กรุงเทพมหานคร เพื่อรอคลอดลูกและใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังนี้ แต่หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ตัดสินใจเปลี่ยนบ้านหลังใหม่พร้อมเผยสาเหตุที่เปลี่ยนเพราะอยากได้บ้าน ที่ใหญ่กว่าเดิมจนในที่สุดก็เจอบ้านที่ถูกใจแล้ว เจ้าตัวได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมบ้านตัวอย่างโครงการซึ่งใช้เวลาหาบ้านที่โดนใจนานถึงสี่เดือนโดยได้เขียนแคปชั่นว่า รอบนี้ สี่เดือนเต็มๆกับการหาซื้อบ้านใหม่ที่กรุงเทพ สาเหตุที่เปลี่ยนบ้านเพราะอยากได้หลังที่ใหญ่กว่าเดิม จนในที่สุดก็หาบ้านที่ถูกใจได้สักทีค่ะ จัดไปหลังนี้เพื่อซื้อสิ่งแวดล้อมและสังคมให้ลูกและเพื่อครอบครัวใหญ่ในอนาคต ในรูปเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการนะคะ ที่เจนนี่ซื้อเป็นหลังใหม่กำลังสร้างค่ะ เสร็จประมาณกลางปีหน้า หลังจากนี้ก็เตรียมทำงานหนักเพื่อหาเงินกันต่อค่ะ ท่องไว้เพื่อลูกเพื่ออนาคตเพื่อครอบครัว ฉันทำได้ลุยหลายคนสงสัยทำไมไม่ใหญ่กว่านี้ไปเลย บอกตรงๆบ้านใหญ่ๆใครๆก็อยากมี แต่เจนนี่ไม่อยากเกินงบไม่อยากเป็นหนี้อยากมีเงินเหลือไว้ให้ลูกเรียนในอนาคต และที่สำคัญถ้าซื้อเกินตัวกลัวจะกลับไปจนเอาไว้ให้มีเงินมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน และหลังจากที่ได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังดังกล่าวแล้ว เจนนี่ก็คอยอัปเดตความคืบหน้าของการตกแต่งบ้านได้แฟนๆได้ทราบอยู่ตลอด ก่อนหน้าเธอได้อัปเดตภายนอกได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงภายในที่รอช่างตกแต่งให้สวยงาม อัปเดตบ้านหลังโตใกล้เสร็จแล้ว ล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวเพื่ออัปเดตการตกแต่งภายในบ้าน ตอนนี้เจ้าตัวเผยว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแฟนคลับตั้งตารอชมภายในบ้านได้เลย เพราะหากตกตกแต่งภายในเสร็จเมื่อไหร่เธอจะถ่ายคลิปรีวิวแบ้นทุกซอกทุกมุมให้แฟนๆได้เห็น บอกเลยว่าภายในบ้านนั้นหรูหราสุดๆราวกับราชวังก็ว่าได้ ตกแต่งแต่งทุกแถมบรรยากาศในบ้านก็สว่างสบายตามากๆกว้างขวางสุดๆ โดยเจ้าตัวบอกตื่นเต้นมากๆ รอไม่ไหวแล้ว